สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันเมืองครับ มื้อนี้ได้หนูมาอ่อมครับผม อยู่เถียงนาท่านประธานบ่าวไทบ้านครับผม อยู่กระท่อม คนสร้างกระท่อมครับผม นี่กำลังสิไปได้หนูมาตัวหนึ่งครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่เน้นผัก
มันดีอยู่
แต่มันดีอยู่ โอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
โอ้ย มันสิทันได้เคิ่ง
บ่
แล้วก็สิทาสีพร้อมเนาะ
เบ้ย
บ่ทันได้เคิ่งนี่ ทันพื้นมันก็บ่ทันแล้วอยู่ เอาไฟเบิดก่อนหนึ่งนะพุ้น พังลง
<laughs>
ทาสีพร้อมนะ
ครับ บ่าวหอยพร้อมครับ
ดำสีขาว หลังคากันฮ้อน
เบ้ย แบบจั่งซี้แหม เอา แล้วก็ตลก
บ่ทันได้เคิ่งนะ
เอ้ย นะครับ สุดอินดี้ก็อยู่กับคุณพ่อท่านประธานบ่าวไทบ้านนี่แหละครับ
เดี๋ยวพี่แม่เขาหน่อย
โอ้ นี่แหละครับ โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้ เน้นไม้ไผ่อย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย โอ้ย แอ้มห้องนอนพร้อมครับ พู้น ลายคลาสสิกพร้อม เฮ็ดเป็นเทิบ โอ้ย คือแอ้มมาบ่อนนี่แหม เฮ็ดบ่อนนั่งอันห้อยขาก็ได้การเด้อนี่ นี่ครับ สิเป็น เฮ็ดเป็นลวดลายพร้อม ได้เอาไม้ไผ่เฮ็ดครับ โอ้ย ตรงนี้แอ้มทำไมนี่ ครับ มันสิเป็นซานพร้อม ในการ บ่อนนี้สิเป็นนั่ง บ่อนนั่งกินข้าวนั่งนะครับ ในการเลย นี่ได้กินอ่อมหนูครับ ไปยิงหนูมาเมื่อกี้ ได้มาตัวเดียวหนึ่ง ตัวน้อยๆหนึ่ง พอดีละ เน้นผักอย่างเดียวครับ เฮ้ย ครับ นี่อาวุธล่าหนูครับ นี่สิเป็นผา ตัวนี้สิเป็นหน้าเก้งครับ นี่ตัวข้างล่าง เดี๋ยวมื้อหน้าเอาใหม่ เอาตัวใหญ่ๆ มาที่นี่ ได้ตัวน้อยโพดครับ แต่มันก็แซ่บคือกันอยู่ดอก มันก็มันดีอยู่ โอ้ยก็สุดยอดปานนี้แล้ว ได้กินอ่อมหนูกับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ่ต้องเอาออกเยอะพวกขี้หนูป่าอ้อยอยู่แล้ว ไปยิงอยู่นามาเมื่อกี้ครับได้ตัวส่ำนี้ล่ะได้ตัวเดียว เห็นหนูตัวเดียวครับแต่ว่ากัดอ้อยหลาย บ่าวหอยไปเก็บลูกโดดมาครับ
ตีกะว่าฟังคุณหน่อย
นี่ครับความมันก็เลย
ตีที่ทุ่มงาม เนาะ ตีแต่อันกกทอนเข้าไปตีเริ่มตีกกจากกกทอน
โอ้ไขมัน แต่มันขนาดครับ
ไปหาทาง หมองมันงาม
ครับเป่ามัดเอา หอมหัวแดงข้าวคั่วลงมาให้ครับ น้องเล่ไป
โอ้คอนโด
คีบอ้อยครับบ่าวพุ่มก็ไปตัดอ้อยคีบอ้อยนะครับขึ้นอ้อย
มีหมองถือบ่ละ
ว่าบ่หนาวบ่ข่อยคือสั่นบุดๆๆเบิดแล้วนี่
ห้อยยิง หนาวตัว
บ่
หนาวจัง
หนาวจังเลย
อุ้ย
เอาเสือก็ลง
บ่อัน
ท่านได้อาบพ่อน้ำได้ยี่ดิ
คือ
มาดิ
ยังคือจากหัวอันมื้ออยู่ครับมื้อบ่าวมาดเพิ่นเหมือนเฮ็ดพันธุ์บักม่วงแหมผมเลยถามว่าพันธุ์อะไร พันธุ์ถุงพลาสติกว่าซั่นหมอว่า <laughs> กูนึกถามว่าพันธุ์บักม่วงพันธุ์อิหยังแหม
ลงไป
<laughs> บ่พันธุ์ถุงพลาสติก <laughs> โอ้ย
เขาว่าไล่แล้วไล่ยังไล่สละเลย
ฮาเลยล่ะฮาเลย ครับสูตร คุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านสิใส่
โอ้ยหนาว
หอมหัวแดงด้วย
เมืองประเทศไปกูมากูก็หากูเห็นโอ้ยบางคนนอนเนาะ
เมื่อเที่ยนึงมาอันมือเขาไปเล่เด้มาอันเอาซื้อเนื้อซื้อต้มมาก้อย
ตื่น คนจะไปเต้นเห็นก็ยังคนเอาอยู่ว่าเด้อครับคืนค่ำบน
เหลียวเข้าไปเห็นผ้าห่มมันคือยังคนนอนนี่เนาะ
กูจะเขียนไปอีหยังอยู่ตื่นเบิด
คอยเหลียวเบิ่งว่าญาติเพิ่นนอนแข็งกัน
ว่ากูก็คอยลูบเบิ่งแล้วกูอย่าว่าเด้อว่ากูเมียอะไรขึ้นเมียอะไรเด้อกู ไปเบิ่งไปพวกกูเรียนเลยแล้วกูแล้ว
คอยแม่นเบิ่งเนาะ ครับ
ปรุงใส่ชูรสครับ
อันดับแรก ผงชูรสครับอันดับแรก มีน้ำปลาร้าพร้อม
น้ำปลาร้านิดนึง
โจกลงไปรวด เดี๋ยวผักสิออมใส่ผักส้มผักขมครับเดี๋ยวขึ้นเมียเอาอยู่บ้านแป๊บหนึ่ง
นี่เอาน้ำมานำ
น้ำกินด้วยบ่
น้ำหน่อยๆพอได้กิน
โอ้ยวันเขา นั่นเป็นเกียร์ตัวนั้น เกียร์
เดี๋ยวใส่นิดนึง
โอ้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 
ที่ว่าเหมือนมือล้มๆไปบ้องอยู่นี่บ่ได้แหม เดี๋ยวเบิ่งเมียนี่โจมมันนี่ออกไปแต่เฮียนก็ยังสิพังอยู่เมียอ่านเรื่องเฮียนเธอ
ใส่ซ้ำนี่บ่
เออ
ใส่นี่แหละเอาน้ำใส่ไปคั่ว
โอ้ยมาเบิ่งอีกอัน
โอ้ใส่หลายแท้ขวด
โอ้ย
อยากพวกมันได้แล้วมันก็เมียบ่
เพื่อมันสิบกเนาะ
บ่
ได้ มีว่ามันปล่อยกูว่ะ
เพื่อมันสิสุก
อืม
โอ้ยกูมองก็รอบทางโอ้คักคือหอยว่าอีเขียวหมกงามโอ้มันได้การตัวนี่ว่ะ
โอ้ดิ
ของไผ
บ่สิบ่ได้50ตันบ่รวมเบิด
หืม
เข้าโควตา
ครับโอ้ขวดจนแห้งแล้วครับ เติมน้ำแล้ว
ผักมาใส่บ่ผักขม นี่ผักใส่ครับ
เฮ้ยใส่ไว้เถอะมันเดือดเลย
โอ้ยพันเดือดก็ใส่เลย
เด้ออ๋อนี่ครับสูตรคุณพ่อครับผม
ใส่ข้าวคั่วบ่ครับ คั่วมาใส่บ่
เอาเนี่ยนะใส่ไปตอนนั้น
โอ้ยบ่ใส่
โอ้นี่ครับอีกสูตรใหม่ตัวผมจิ ก่อนจะ ไอ้ออมหนูผมสิ เอาข้าวคั่วใส่พร้อมนะครับยำคั่วนะคั่วให้น้ำแห้ง
ใส่แล้วข้าวคั่วเฮา
พูดคุยไปในหม้อเลยไงแล้ว
หัวไหม มันใส่พร้อมกันกับผัก
เอาเลยครับสูตรใหม่ครับสูตรใหม่
เจ้าวะ อืม
เน้นผักครับ แกงผักขี้เหล็ก มาเป็นเฮียน เอาข้าวคั่วแล้วกิน
ต้องใส่หลาย ใส่พอดี
นี่ครับ บาดไฟแห้งดีขนาดครับ นี่ ใส่ข้าวคั่ว พร้อมกันกับผักครับ นี่ครับเป็นสูตรของคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านครับ เขาทายครับเขาทาย สูตรเด็ด เอาออกเลย
โอ้น้ำจักหน่อยจักหน่อยเนาะ
แบบซดน้ำเลยแม่นบ่
ซดน้ำจักหน่อยได้ไหม
เอ้า
พอ
นี่ครับ แบบ ซดน้ำเลยล่ะ
นี่ครับบาดนี้เป็นตาแซ่บเด้อครับบาดนี้ พริกหลอก็มีครับแบบสดๆ
นี่นะครับปลูกเองพร้อมเด้
ปลูกเองครับประธานปลูกเอง ปลูกเองทำเอง
จั่ว โอ้
โอ้แซ่บขนาดเลยบาด
ซีมเหมือนบ่
นี่ครับ ชิมเบิ่งครับนี่ชิมแล้วครับนี่ เอาพริกหลอหอมเลยโอ้
บ่ละอย่าเฝ้า ผมลายแตกแล้ว
นี่ เปิดแล้วบ่
ไปแล้ว
นี่ครับพริกหลอหอมนี่ครับชิมดิ พริกโดดครับนี่ลูกโดดเลยนี่
ซิมที่ล่ะ บู ซิมฮอด หลอพร้อมครับ
โอ้ จวดแล้ว
จวดคัก
แซ่บครับ
ครับน้ำ อ่อมหนูนุด เหลือหน่อยเก็บเต็มหม้อครับ
ครับเกือบเต็มหม้อ
โอเคเลย
สุกแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
บาดนี้ขึ้นเทิง
ขมอำลำครับใส่ผักสมกับขม
แซ่บพร้อม
สุดยอดอีกครับแซ่บ
เป็นน้ำข้นเห็ดครับ ฝีมือประธานครับ
นี่ครับโอ
โอ้ย้ ล่างอยู่เลยที่
เอา
นี่ขี้ดินมึง
<laughs>
นี่ครับนี่ของแท้ปลาก็มีครับ นี่ ปลา
ครับนี่
นี่ทิพเขา
ผมไปเอา
แก้วเลย
ห่อมาจากบ้านครับ ไอ้แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวครับ
โอ้บอกต้องล่างมันแสบแก้วกูไป <laughs> นี่ครับทิพเขา เปิดขึ้นบาทที่นี่ฮ้อนๆครับ พูดหนูตั้งไว้ทั้งหมด
บรรยากาศได้การขนาดครับมื้อนี้
นี่ครับมากินครับบัด น้ำกันครับ ที่เมืองบ้านพี่ครับโอ้ผักขมผักชม นี่เรียบร้อยพริกหลอมีครบครับ
มีอ่อมหนูกับ แกงผักขี้เหล็ก ใส่หนัง งัวล่ะครับ แล้วก็แจ่วพริกสดคุณพ่อประธานเพิ่นตำไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ความหนูเย็นไว้เลย
เหรอ
โอ้ยแซ่บบาด นี่ครับ บาดนี้มาครับมากินบาดนี้
บรรยากาศสุดยอดครับผม
แซ่บขนาดครับ แต่ว่าหัวหมอนี่มีอยู่ในหัวครับไฟฟ้าผมมีครับ อยู่แบบลูกทุ่ง
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าจีเด้อครับเด้อ ใส่จับพริกกันนะ อร่อยจังเลย นี่ครับยอดจวดเลยน้ำเปล่าครับ
พริกล้อกันเลยแซ่บครับ พี่พริกล้อครับ สุดยอดเลย
ห่อนพุ่นเลย
กินข้าวยุคทุ่งนาแบบลูกทุ่งครับกินแบบลูกทุ่ง
จวดก่อนจวดก่อน
งานที่พัง
โอ้สุดยอดครับแซ่บ
บรรยากาศมันไห้พร้อมเด้ครับ ไอ้ยาน ยามกลางเว้นแห้งเขาท่าครับ
โอ้แซ่บดีเลย สุดยอดสุดยอด ไม่ได้กินอ่อมหนูเลย
เรามาเมื่อกินแล้วพอเพิ่นกินเขาอิ่มแล้ว
กินต้มปลาซึกเอาอย่างเงี้ยจ้ะ
ให้ตึก
ว่าย้ำอยากกินต้มปลาอะ
อื่นไปทางไหนอยู่อื่น
เฮ็ดนั่นนี่นะไม่ได้ไปใช้หรอก
บอก โอ้ยซื้อกล้วยซื้อต้มมัน
เฮ็ดกระท่อมอยู่นี่ตีก็แก๊ก
ลงมากินนี่พี่ครับ
แบกก็ให้
แจ่วพริกสดใส่แบบเขือเทศ เอาละ
แต่ปีเดียวจับปีไม่เครื่องเดียวเลย ดาบเมีย
แจ่วแซ่บเลยครับแจ่วพริก
แจ่วแซ่บในการนี้
แจ่วพริกสดครับ ปลูกเองครับ พริกกับปลูกเองครับ นี่ครับ แจ่วบักพริกสดครับ
จำอะไรปีดโอเค
คุยเลย
บ่าวหอยคุยเลยครับมันแซ่บครับ
มันต้องคุยเอาแบบนี้ครับ เนี่ย
คุยแจ่วครับ
นี่ครับ แจ่วเลยครับต้องกินกับหนึ่งปลาลวกผักต้องกินนะ
หน้าหนาวอ่อนหนูนอนแทบไปแล้ว
เหมือนน้ำไปกับน้ำมันแจ่ง
เห็นทุงอยู่
เออ โอ้พี่ร้อยคือว่าเอา ต้องหรอ เอาเลยไหม
นั่นเลิกมัน น้อย
โอ้นี่กัน
เดี๋ยวอื่นมา
นี่ สุดยอดครับแซ่บโอ้ย
ซื้อต้มซื้อก้อยมา กินกันอยู่เลยครับเพราะว่าบรรยากาศไหนได้เถียงหน้าในการพร้อมครับ
หนู เออหน่อยได้เต็มถ้วยครับ กินบ่เบิดครับ
มันสิเบิดบ่
เพื่อที่ได้แม่มันต้องได้ย่างพร้อม
ยามแลงมันคนบกขึ้นอ้อยกัดอ้อยหลายๆยามแลง
แม่น มันดอกจะเด่นเหรอ ครับ ใช้ตีบิงยาสิงเบิ้งกูเดี๋ยวใครจะกินให้เบิ้งครับผม
มันของเขาบ่แจนี่
ของเขาบ่
ยี่ไก่กวางเขาแล้วว่าเขาหน้านั่งกันอยู่เงา อ้อย มื้อนี้ฝีมือผมได้ครับหนูตัวนี้ที่ว่า ฝีมือการออม หนูคุณพ่อครับผม ให้คุณพ่อออมย่ำไหนไม่เคยผิดหวังครับ แน่นอนอีก
นี่เขาจ้ะ
ปีมันยิ่งนู้นขึ้นเลยผู้เดียวเนี่ย ผู้ใดตัว
ไปยิ่งใส่
ข้างหลังงานเขียน
ไม่รู้เลย นี่เหรอว่า
ว่าแม่นแล้วช่วงผมมักผมยาวคือเจ้านี่แหละ
นี่ครับมีแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง งัว ยังเต็มหม้ออยู่ครับโอ้แต่ว่าแซ่บครับอีหลีครับมื้อนี้อ่อมหนู ตัวนี้หน่อยได้ครับ แต่ผักนี่เน้นผักนิดนึง นี่ครับลูกโดด กับแจ่ว
พี่ปลูกเองกำลังเป็นหมากครับ กำลังปลูก หมากโอ้เป็นได้ กำลังเป็นหมาก ที่ได้ขาดหงน้ำมัน
<laughs> โอ้นี่แหละครับผม คุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านอ่อมหนูแซ่บมาก <laughs> อ่อมเอง
สุดยอดเลย
กินนั่นอิ่มรุ่นหมู่พร้อมครับถือว่าแซ่บคักอีหลีฝีมือแซ่บอีหลีครับผมมื้อนี้ สุดยอดครับอีหลีขนาดหนูตัวเดียวตัวน้อยๆนะครับ มี
เขาเบิดติดด้วยหั่ง
<laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันอีกเที่ยครับ ลองว่าได้เห็นบรรยากาศ ยามกลางเว็นพร้อมยามบรรยากาศกับคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านครับ
ในการแล้วมัน ตุ้มไม่ดีทุกคน
นอนหลับแซ่บเลยล่ะมื้อนี้กินข้าวแซ่บ
ม้วนแล้วครับ เรียกว่ามันหกลุงลั่งอยู่มัวระเบียบเรียบร้อย
ก็เลยละธรรมดาคนอินดี้เนาะคันบ่อินดี้บ่ฮู้ดอกแม่นบ่ครับ <laughs>
ลูกทุ่ง แบบว่าอยู่แบบลูกทุ่งเฮ็ดแบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งแบบ คลาสสิกเขาเรียก นี่ครับมีกระเบื้อง <laughs> จักหน่อยเขาสิมุงให้มันเบิดครับ แต่ว่าผิดอย่างเดียวเลยล่ะแต่ว่า ไม่กระท่อม มุงหญ้าคานะครับแต่ใส่กระเบื้องครับผมเพราะว่า
มันจังเย็นครับ
แม่นครับเพราะว่าหน้าร้อนมันสิเป็นเย็นครับ เย็นแบบในตัวแบบ นอนฟังเสียงฝนก็บ่ได้ ไอ้ มันสิซาซาลงเรื่อยๆเพราะว่า กระเบื้องมันสิบ่เสียงแรงคือกับสังกะสีเดะครับ นั่นแหละครับผม เฮ้ย เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่อีกเที่ยครับผมขอบคุณหลายครับติดตามทีมงานบ่าวไทบ้านคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้าน
แซ่บครับ ครับแซ่บ
คุณสุดอินดี้ก็อยู่นี่แหละครับ เฮ็ดหน่อยก็เป่าเสียงแคนเสียงโหวดไปสู่ฟังกันละ
บอกคือคุยมาให้ก็บ่ได้เที่ยว
เดี๋ยว หน่อยบ่ได้ไปทางไหนเนาะ
มันจะไปนั้นไปฮอดการทั้งหลาย
การกันแล้วมันบ่มีฮอดอัน แนวอันเครื่องมืออันแนวเป่าเห็นจักเที่ย
ไว้ อยู่ในเมืองน่ะทั้งหลาย
บ่ได้เข้าในเมืองจักเที่ย มันแต่รอบนอก นั่นล่ะครับเดี๋ยวรอสักก่อน ขอให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขกันหลายๆครับ ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ